เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ark Parados ของเราอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ผมว่า soul เราเนี่ยน่าจะพอที่เราจะผลิต brain ได้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะกลับไปรวบรวม brain นะครับใส่ตู้ก่อนดีกว่าผมว่าพอแล้วแน่นอนผมมั่นใจเราจะไปที่บ้านกลาง map นะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาจับ Bloodmaster กันนะครับในวันนี้ มาถึงแล้วเรียบร้อยครับผม โอเคเราจะเอา soul ทั้งหมดใส่เข้าไปใน potion chest อันนี้แหละเรียบร้อยนะเดี๋ยวมาดูกันพอหรือเปล่าผมว่าน่าจะพอถ้าไม่พอนี่เราจะรวบรวมนะครับทุกอันมาเลยแล้วกัน brain ขาด Frozen Soul กับ Witch Soul นะครับเดี๋ยวมาดูในนี้ผมว่าน่าจะมี ลองดูดิมีหรือเปล่า Frozen Soul มี6ขาดนิดเดียวนี่หว่าขาดไม่เยอะครับทุกคนอ่ะ เดี๋ยวก็ไปฟาร์มเพิ่มนิดๆหน่อยๆก็ได้เติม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 แล้วนี่เอ้ยผมได้อะไรมาวะเนี่ย หัวใจเหรอ Witch Corrupt Helmet Skin อ๋อเป็น helmet skin ครับแต่มันดูเหมือนกับหัวใจมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวลองถอด skin อันนี้ดูก่อนแล้วก็เอานี้ใส่เป็นไงวะ อ๋อมันเป็น skin แบบหน้าแบบพวกแบบล็อกเวลนะครับอันนี้อ่ะค่อยว่ากันเดี๋ยวดู brain ก่อนขาดอะไรเท่าไหร่ ขาด4นะครับสำหรับ Frozen Soul แล้วก็ Witch Soul 3เอ้าแถวบ้านเรามีพอดีไป ใช้คาโน่นี่แหละฟาร์มครับ นี่ข้างหน้าฟ้าฟ้านี่น่าจะให้หรือเปล่าเอ้ยอันนี้ไม่น่าใช่ว่ะปั๊มใส่ไปก่อนกัดไปอ่ะ Witch Soul Witch Soul จะหาจากสีชมพูเดี๋ยวต้องลองไปดูด้านนี้ ตัวนี้น่าจะให้เป็น Parados นะครับอันนี้ระดับ legendary เป็น Parados จริงด้วยนี่เจอ Witch แล้วเจอ Witch แล้วขอปั๊บใส่ ได้แล้ว1นะครับ Witch เมื่อกี้3แล้วก็ Frozen 4นะครับตรงนี้ อีกตัวหนึ่ง โอเคไปอันนี้ Carno อะไร Carno Type R ครับ Type R ฆ่าก่อน ฆ่าไปฆ่าไปฆ่าไป เอา Witch อีกสักตัวหนึ่งแต่บางทีไอตัวที่เราไม่ได้ฆ่าถ้าเราอยู่ใกล้มันก็จะดีดมาด้วยแต่ผมอาจจะมองไม่ทันนะถ้ามันดีดมาเอง ต้องหาในส่วนของ Frozen ข้างหน้านี้ก็น่าจะ Witch นี่ปั๊บเข้าไปได้จริงด้วย Witch จริงด้วยครับตัวนี้ ทีนี้ Frozen แล้วครับแฟรงกี้นี่ให้อะไรวะลืมแฟรงกี้ได้เป็น legendary หรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่ดิ Guardian Soul ไอ legendary ไม่มีเฮ้ยตัวด้านหน้าไอ้นี่มันขึ้นมาขนาดนี้เลยเนี่ย NPC เฮ้ยเอ้ยเกินพื้นที่แล้วเพื่อนโอ้โหตอนแรกอยู่ด้านล่างขึ้นมาแล้วครับ แต่ตรงนี้จะหา Frozen ยากไปหน่อยถ้า Frozen นี่ผมว่าในป่า redwood น่าจะเยอะกว่า นี่ตรงนี้ก็ให้แต่ Guardian อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆครับน่าจะพอมีนี่ mech ป่ะ อันนี้เป็น mech จริงด้วย mech Parasaur ครับ มีไหมมีไหมบรอนโต้นี้ใช่หรือเปล่าตัวนี้ไม่แน่ใจอ๋อนี่ Type R ครับ Type R นี่จะไม่โหดเพราะว่ามันอ้างอิงมาจาก Official ผมหา Frozen ลำบากมากเลยเว้ย ผมอาจจะต้องลงไปดูด้านล่างก่อนนะครับในตอนนี้ ข้างล่างมีไหมเออนี่มีฟ้าฟ้าอยู่ หรือจะเป็นระดับ phantom น่าจะเป็น phantom มากกว่าเลเวลเรายังได้อยู่อีกนี่หว่า โอ้ ขนาดเราก็ใช้ตัวเพิ่มเวลไปแล้วนี่หว่าทำไมยังโอ้โหได้อีกหลายขั้นอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้ เร็วเร็วเร็วอะไรมึงเนี่ยโอ้โหยืนนิ่งเลยพออัพเวลทีนึง นี่ไงจิงโจ้ มาปั๊มระเบิดพลังครับ มาเลยครับ อุ้ย เอาชื่ออะไรเนี่ย เมื่อกี้เป็นชื่อเทอร์ลอมปี้ ผมก็นึกว่าไอ้ phantom ตายครับ เทอร์ลอมปี้คือตัวอะไรวะ มันคือคอมปี้เวอร์ชันพิเศษป่ะ <laughs> ไม่แน่ใจว่ะเฮ้ย แต่ว่าต้องเป็นตัวที่เราไม่เคยเจอมาก่อนอย่างแน่นอน Frozen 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 หายากมาก แล้วก็ด้านนู้น เอ้ย ด้านนู้นอะไรเนี่ย อ๋อ เปกาซัส แหม เมื่อกี้ดูไกลๆนึกว่าไวเวิร์นนะครับ เหมือน NPC จะมายึดบ้านเขตแบบน้ำตกตรงนี้วิวดีสวยเลยทีเดียวครับ โอ้โห มันเริ่มจะแบบว่าขยายพื้นที่ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นเว้ย นี่กำลังสร้างอยู่เลย เดี๋ยวให้มันสร้างเสร็จไปเลยดีกว่า โอ้โห ค่อนข้างที่จะขมักเขม้นในการสร้างมากครับเคาะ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 แป๊บเดียวนี่ก็โผล่มาเป็นบ้านแล้วนะ อันนี้ ผมว่าผมว้าไปที่ป่าเรดวูดดีกว่า ป่าเรดวูดคือตรงนี้นะครับ ที่แรกแล้วเดี๋ยวเราขึ้นเขาไปหา Frozen Soul เพราะตรงนั้นนี่จะเยอะมาก ตรงนี้แหละ ตรงนี้จะหา Frozen Soul ง่าย แต่ตอนนี้ผมกำลังสับสนอยู่ว่าผมอยากจะได้โดโดเล็กมากกว่าไอตัว Bloodmother ไหม <laughs> ต้องเลือกแล้วแหละครับทุกคน ไปไหน Frozen นี่เจอแล้วเห็นเปล่า บอกแล้วตรงนี้เยอะนะครับ Frozen ต้องการ4อันนี้นี่แน่โคไอทิม เฮ้ยมันมีหลายตัวเหรอ ไอตัวเก่ามันไม่ได้ชื่อทิมนี่จำได้ โอ้ยอันนี้มาเว้ย ไมโครแรปเตอร์เฮ้ยไม่หล่นว่ะ ระหว่างที่เราขี่เดนนอตเราโดนไมโครแรปเตอร์ไม่หล่นครับ แต่ถ้าเราโดนพวกพันมันสายฟ้าเราร่วงเว้ย มีอีกเปล่า เฮ้ยด้านหลังอุ้ยหล่น เอ้าทำไมรอบนี้หล่นมาเนี่ย คือถ้าเตะโดนหัวกูกูก็ร่วงอยู่ดี <laughs> แสดงว่ารอบแรกไม่โดนหัวผมเลย โอ้โหมึนนานเลยทีเดียวนะตอนนี้ หายยังหายแล้ว ไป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  เดี๋ยวต้องการ Frozen Soul เพิ่ม จะอยู่ด้านไหนกันบ้างวะเนี่ย แล้วก็ไอปลาที่จับมาคิดดูผมหาตัวแบบ Shadow Mane ไม่เจอจนแม่งเน่าไปแล้วเนี่ย เซ็งมากเลยนะครับ ข้างบนข้างบน ข้างบนฟ้าฟ้าอยู่ เดี๋ยวขึ้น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 ก่อน อะไรเนี่ย โอ้อันนี้แมกมาซอครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิ มานากาเมีย ชอบเรียกชื่อผิดทุกที ข้างล่างนี่ตัวนี้ Electric นี่น่าจะให้เป็น Frozen ได้ โดโดเล็กสู้ไหวปะเนี่ย ไม่แน่ใจครับ ลองดู ลองดูครับอู้ทีเดียว ทีเดียวอยู่ ให้อะไรมาหลายอย่างอยู่เมื่อกี้ Frozen Soul ครบอย่างว่าเมื่อกี้เราขาด4เดี๋ยวลองพิมพ์ดู โซได้3นะครับ อ่ะ อีกตัวหนึ่งครับผม ไป หายตัวหายตัว มีเปล่าแถวนี้ ไม่มีเลย แล้วก็ไอตัว Broodmother เราจะไปจับสายพันธุ์อะไรวะเนี่ย คือแต่ละสายพันธุ์มันก็จะใช้ของแตกต่างกันด้วยไง อันนี้มึนเลยเฮ้ยมันโดนพลังมึนจากพลังน้ำแข็งเหรอ เรียบร้อยครับครบแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ ลงแล้วก็ใส่ของทั้งหมดที่เราได้มาเข้าไป โซ่นี่เยอะมากส่วนใหญ่ได้พาราดอสเยอะกว่าเพื่อน เบลนมาแล้วครับ เดี๋ยวพอได้เบลนเสร็จเราจะเอาแยกพาราดอสออกมา เฮ้ยแล้วก็เดี๋ยวผมลืมเบลนโอเค พาราดอสจะเอามาใส่ในนี้เพราะหลักๆเลยที่ขี่บอสจะใช้พาราดอสนะครับเป็นหลัก Broodmother ลองพิมพ์หาดูเฮ้ยเมื่อกี้ขึ้นมาแล้วปะ อันนี้ใช่ไหม มีบัมเบิลบีด้วยที่คาชู รู้จะไปหาจากไหน blue penguin นะครับ ไม่มีคำว่า Broodmother มันชื่ออะไรวะ spider หรือเปล่า ลองดู spider spider เจอ Spino เดี๋ยวงง ลองพิมพ์ mother เจอไหมอันนี้ใช่ป่ะ นี่ไงอ๋อกูพิมพ์ blood ผิดมันใช้ blood ตัว R เว้ย โอเค ขาดเหล็กแล้วก็ไฟเบอร์ที่เราต้องเติมเข้าไปนะครับ คือเรียกได้ว่าเราจะทำสายพันธุ์อะไรก็ได้ ผมมีจระเข้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ว่ะเนี่ย Drogen God of Swamp นะครับเทพเจ้าแห่งบึง อันนี้ใหม่แน่นอนเหมือนไม่เคยเล่นมาก่อน ส่วนด้านล่างนี้ Dreadnought Mammoth ไอตัวนี้เคยจับแล้ว God of Mountain เอาล่ะเราเติมไฟเบอร์กับเหล็กก่อนเหล็กมีนะครับพอแล้วแล้วก็ไฟเบอร์มีจัดไป เอาเป็นธาตุพิษก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เผื่อใช้ในการจับสัตว์ได้ แต่ผมคิดว่าน่าจะแรงเกินกว่าจะจับสัตว์โอเคเรียบร้อย แล้วเราจะเอาตัวไหนไปจับดีเอ้ยเราต้อง warp กลับบ้านนู้น เราต้องใช้เป็นในนี่ไป ไอตัวแบบว่านกนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นเมกาทิเลียมถ้าเป็นตัวอื่นไม่น่าจะได้ แต่ปัญหาคือเราต้องเดินทางกันอีกไกลอีกกันดีวะ โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยตกใจหมดนึกว่าจะมาหวดกูที่ไหนได้วิ่งหนี <laughs> โอ้โห เมกาทิเลียมผมอะอยู่ไหนเดี๋ยวหาแป๊บ ตอนนี้เมกาทิเลียมกูเฮ้ยหายนี่หว่า มัน warp มาแล้วไม่ใช่เหรออ๋อนี่อยู่นี่ตกใจหมดนึกว่าหาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะครับเราจะเดินทางสู่บึงครับเดี๋ยวไปเจอที่บึงเลยครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เรามาถึงที่บึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราหา Broodmother ก่อนวันก่อนนี่ผมเจอมันหล่นมาทางข้างบนนี้นะครับ อยู่ไหนเอ่ยต้องสแกนไว้เนี่ยสแกนก่อนแล้วกัน อันนี้ตัวอะไรตัวอะไรซุ่มอยู่กบนะครับฆ่าก่อนนั่นเจอพลังแล้วสีเขียวงี้ธาตุพิษแน่นอน นี่เสียง นี่เจอแล้วนะครับไล่หาเสียงมาจนเจอนะครับโอเคฆ่าไป มาเลยมาเลยมาเลยไหวปะเนี่ยเลือด400,000น่าจะพอได้ปั๊บใส่ครับอุ้ยมันตายว่ะทุกคน มันแรงเกินว่ะ เอาไงดีวะเนี่ยต้องเลือดแบบเยอะๆคือแสดงว่าเราต้องหาตัวที่ เลเวลเยอะมากถึงเราจะจับมันได้ หรือไม่ก็ต้องเลือดแบบเยอะจริงๆครับ โอ้จะหาได้ปะเนี่ย เซ็งว่ะเดี๋ยวไม่แน่อาจจะเปลี่ยนนะอาจจะไปจับโดโดเล็กแทนนะต้องบอกไว้ก่อน เพราะโดโดเล็กนี่สามารถที่จะแบบทนนะครับในส่วนของ damage เราได้ ข้างหน้าจระเข้เท่มากเลยว่ะ จระเข้ abandon เว้ยโคตรเท่ โหหน้าตาโคตรดุอ่ะฆ่าไปก่อน ส่วนบัตรมาเธอร์ได้ยินเสียงอยู่ หาตัวไม่เจอ ไม่รู้สายพันธุ์อะไรไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ เฮ้ยงูไม่ตาย ไม่ตายแล้วก็ไม่สลบด้วยเอาเป็นแค่ frozen ทำไมเลือดตั้ง 2-3 ล้านวะเนี่ยโอ้โห อย่างโหด คือไม่เคยเจอตัวธรรมดาที่มีค่าพลังระดับบอสเลยเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะครับตัวเมื่อกี้เอ้ยเฮ้ยระวังระวังอุ้ยหล่น อุ้ย ทีเดียวหลับเลยอุ้ยตัวนี้น่าจะไหวแต่มันโอ้โห มันหลับไปแล้วว่ะสวยแล้วกูกลัวตัวรอดก่อน <laughs> กลัวตัวรอดก่อนแล้วจริงๆมันมียาทำให้ตื่นอยู่ด้วยนะ โอ้โหกระหน่ำใหญ่เลย ค่าสลบ7เอ้าค่าสลบ 70,000 กว่าเองเหรอเนี่ย มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นี่หว่าถ้ากูหลอยยิงตรงเนี้ยลองดูดิ ปั๊มโดนเหมือนโดนครับ 2,500 ครับดอกหนึ่ง ไม่เป็นไรหลอยๆไปก่อนเพราะมันกำลังแบบแทะไอตัวเมกาเทเรียมผมอยู่ โบล่าเอาอยู่ปะเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะลองดูครับเวียงใส่เข้าไปครับผม ย้อยโดนแล้วครับล่วงเปล่าอุ้ยค่าสลบขึ้นด้วยนี่หว่า โอเคแล้วครับตอนนี้เอ้ยโบล่าเอาอยู่นี่นั่นไงโทปอ active 22นั่นคือโบล่าครับ ถ้าเราซ้ำด้วยโบล่าไปอีกมันจะขึ้นอีกป่ะเดี๋ยวลองดูอาจจะใช้สูตรนี้ในการจัดสัตว์ได้ครับอ๋อมันล็อกโบล่าได้เรื่อยๆนี่หว่า เอางั้นสบายแล้วครับอย่างนี้สบาย สบายเอามา จิ้มขาเด้จิ้มขาเด้จิ้มขาเด้ที 2,500 ไวกว่าลูกดอกเว้ยเทคนิคนี้ก็ได้ เดี๋ยวพอใกล้ๆจะหมดแล้วก็ปาโบล่าต่อนะครับ เหลืออีกสักประมาณสัก10 วิก็ยังทันแล้วค่อยปา เฮ้ยจับโคตรง่ายเลยว่ะสูตรนี้ ทำไปทำมามันก็ไม่ได้ยากมากขอแค่มีโบล่าอย่างเดียวเอาละเอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว เอ้ายังไงล็อกได้เปล่า อ๋อจริงๆคือมันไม่ได้ว่าล็อกด้วยโบล่าได้แต่แค่มันตีสัตว์เราแล้วก็อ้อ เอ้ยทำไมเปลี่ยนใจมาอัดกูเนี่ยโอ้โห เซ็งเลยทุกคน เอาล่ะทุกคนเรามาถึงแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องลงไปเก็บของแบบระวังเพราะว่าบัตรมาเธอร์ค่อนข้างที่จะโหดนั่นกำลัง เดินเล่นอยู่ตรงนู้นเลยสรุปเลยโบล่าแม่งใช้ไม่ได้นะครับผม ระวัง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  กำลังบ้าระห่ำตีแหลกอยู่เลย มันไม่ค่อยปลอดภัยว่ะแล้วพลังมันน่ะที่เป็นไอ้ลูกนั้นเอ้ยมึงบินดิวะเฮ้ยโธ่ บางทีมันชอบจอดขี้จอดอะไรเดี๋ยวผมต้องทิ้งของก่อน จะลงไปโง่ๆอย่างนี้ไม่ได้เอาทิ้งกลางอากาศไม่ได้หรือไงวะ ไม่ได้ด้วย แย่แล้วไงเดี๋ยวมันหลบด้านนี้ก่อน ด้านที่ปลอดภัยไปเนี่ยโอ้โห โอ้ โหยังมีเสียง Broodmother อยู่เลยเหรอ น่าจะอยู่ไกลมั้งบางทีเสียงมันจะดังมาไกลนะตายแล้วเรียบร้อยครับ ตายโดย Broodmother นะตัววิกเรา โถ่เอ้ยไม่รอดในที่สุด โคตรเซ็งเลย คือมันโหดเกินไปนะค่าสลบแต่ damage มันก็ไม่ได้แรงมากแต่ไม่มีใครช่วยมันเมื่อกี้ โอ้มันก็ยิงพลังจากระยะไกลนี่หว่า เร็ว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 จอดจอดจอดทันไหมเนี่ยทันเก็บของไหมเนี่ย น่าจะทันอยู่มึงหนีไปก่อนก็ได้ไปเดี๋ยวกูจัดการเอง เร็ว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 เก็บรีบโกย ไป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 เร็วไปก่อน มันตามมาเปล่าไม่ตามนะโอเคได้อยู่ครับ ดูค่าสลบก่อนค่าสลบขึ้นอยู่ยังอยู่ที่เดิมนะครับยิงตามไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอ้วโอ้โหย แม่งเอ้ยไม่ทันว่ะ ไอ้บ้าใส่เกาะไม่ทันถ้าใส่เกาะน่าจะพอได้รอดแต่ก็อาจจะรอดยากอยู่ โอ้โห ตายบ่อยเลยเนี่ยรอบนี้นะครับ ผมว่าผมต้องไปเอาไอ้ ตัวนกที่บ้านแล้วนะครับไอ้ด้ามินเนี่ยนอ่ะอยู่ใกล้พอดีเดี๋ยวข้ามแม่น้ำไปตรงนู้นนะครับไปเอานกก่อนเอาละกลับมาแก้แค้นครับผม มาเลยครับโอ้โหค่าสลบอย่างเยอะ raptor นี่จริงๆเราจับ raptor ตัวนี้น่าจะดีว่ะในการจับสัตว์เมื่อกี้ค่าสลบมหาศาลมากเดี๋ยวเก็บของก่อน ของเอ้ยมันเห็นกูแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วระวังระวังระวังแต่ผมอยากจะใช้นกผมว่านกน่าจะใช้ไม่ได้เอ้ยมันบั๊กอยู่พอดีเลยนี่หว่าเอายิงไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวใส่เกาะครับ เกาะอยู่ด้านล่างเติมเกาะเติมเกาะเติมเกาะโอเคน่าจะพอได้อยู่แล้วเว้ย ค่าสลบเท่าไหร่แล้วค่าสลบเหมือนจะเริ่มขึ้นแล้วนี่หว่าแต่มันเหลืออีกไม่กี่ทีเนี่ย โอเคเราจะยิงนะครับสอยอยู่นี้แหละ จัดไป sleeping bag ด้วยได้ไหม จะได้ไม่ต้องไปไปมามาอยู่กูบินมาหลายรอบแล้วตรงนี้ เร็วเลยเร็วเร็วเลยเลย วางเลยครับวางเลย วางไปด้วยยิงไปด้วยเอาละอีกนิดเดียวครับผมตอนแรกแม่งนึกว่าโบล่าใช้ได้สรุปเลยโบล่าใช้ไม่ได้นะเว้ย ครั้งเดียวครั้งเดียว จัดไปล่วงดิล่วงยังเรียบร้อยโอ้โหเกินวิธีหนึ่งไม่เป็นไรครับได้อยู่ โอเคงั้นมาทีนี้นะใส่เบลนกันเลยกว่าจะได้ เดสโมเล่ไปซะหลายทีอ่ะเรียบร้อยครับกินได้เลยครับผมทีนี้ ใส่บลัดมาเธอร์ที่ขี่แล้วก็ ขึ้นขี่ดีครับรออะไรล่ะครับจัดเคลียร์พื้นที่จัดเคลียร์พื้นที่ก่อนโอ้โห มันมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ติดต้นไม้ เราจะต้องส่งนะครับสัตว์ของเรากลับไปก่อนเดี๋ยวเอาไอด้ามินเนี่ยนไปไว้ตรงกลาง map ดีกว่า ส่งไปนี่พิกัดนี้โอเคเจอกันที่บ้าน แล้วก็ด้านนี้เฟรมมิ่งโทเบลนาทัศต้องพากลับไปด้วยนะครับบัตรมาเธอร์โผล่มานี่ก็หิวเลยเว้ย ไม่ได้กินข้าวเลยหรือไงมึงเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอส่งพวกกลับบ้านก่อน เอาไปกลับไปก่อน ติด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 ผมจะอยู่ที่บึงนี้ก่อน เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสำหรับอาหารเราไปฟาร์มกันเองก็ได้มีท่าอะไรบ้าง คลิกขวานี่ยิงพิษ อ๋อเป็นการยิงใยครับ ใยถือว่าค่อนข้างแรงเฮ้ยแตกมีอะไรแตก เมื่อกี้เหมือนในบ้าน NPC จะมีอะไรแตกเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่ะแตกปะ อ๋อไม่แตกเว้ยรั้วกันได้เดี๋ยวกด C กด C ยิงลูกกลมป่ะนี่ลูกกลมนี่แหละ ค่าสลบอย่างเยอะลูกนี้ไม่รู้ว่าทำลายโครงสร้างอะไรหรือเปล่าลองดูครับยิงสาดใส่ไม่เป็นไรครับ ตีธรรมดาได้ไหม ได้ปะล่ะเฮ้ยได้อยู่ปั๊มอุ้ย แต่ว่าถ้าไม่อัพ damage นี่แตกยากนะอ่ะเปิดทางนะครับเปิดได้อยู่ ผมว่าไว้ใช้ในการจับสัตว์น่าจะดีว่ะเดี๋ยวเติม damage ไปก่อน เปลี่ยนแผนใช้ในการจับสัตว์และนะตอนนี้เติมเลือดเติมเลือดโอเคโหขึ้นน้อยมาก มีแบบขวดที่ทีเดียวเต็มปะมีนี่หว่าอ่ะถ้ามีงั้นไว้ก่อน ตอนนี้เดี๋ยวลองว่ายน้ำดู ว่ายน้ำไหวปะ ว่ายน้ำโอ้โหโคตรช้าแต่ว่าว่ายได้อยู่อ่ะตีในน้ำได้ครับ ข้ามไปด้านนู้นดีกว่าด้านนู้นน่าสนใจกว่ามีตัวเยอะดี เดี๋ยวลองไปดูด้วยว่าด้านนู้นมีสายพันธุ์อะไรบ้างเหมือนจะมีบัตรมาเทอร์แดงอีกตัวหนึ่งนะด้านนู้นครับโอ้ยเฮ้ยเจ็บนะเว้ย เจ็บนะเว้ย เดี๋ยวผมต้องไปลองยิงค่าสลบใส่มันดูว่าจะทำค่าสลบได้ดีไหมสำหรับไอ้ตัวนู้น ไปลองเผชิญหน้ากันดู เราใส่ costume ได้ไหมเนี่ย เหล็กอ๋อเหล็กเมื่อกี้เอาออกไปในตู้นั้นหมดแล้ว ผมจำได้ว่าผมไม่ได้แยกมานะครับ เหมือนมันจะเพิ่งฆ่าใครตายตัวใหญ่ๆสีแดงๆเหมือนมันเลยเดี๋ยวเรายิงแหงนหน้าก่อน ยิงแบบแหงนหน้าไปเผื่อจะไปถึงป่ะอุ้ย ยิงสูงอยู่ยิงสูงได้อยู่ครับยิงสาดไปก่อนลองสแกนดูค่าสลบมันขึ้นเปล่าค่าสลบโอ้ยตัวนี้ตั้ง150,000ว่ะ ตัวธาตุไฟนี่ไม่ใช่หลักหมื่นเหมือนเรานะเป็นแสนนะ โอ้โหอย่างเยอะ อ่ะเข้าไปใกล้ๆดูอุ้ยเลือดเป็นล้านเลยทุกคน สุดยอดถ้าเลือดเป็นล้านเนี่ยอาจจะใช้ไอ้ด้ามินเนี่ยนในการจับได้ ผมยิงมันไม่โดนเลยต้องเข้าไปใกล้กว่านั้นหรือเปล่าวะ อ่ะลองเข้ามาใกล้ๆดูครับ ยิงใหญ่เข้าไปอีกยิงใหญ่ยิงใหญ่แล้วก็สาดด้วยพลังพิษสาดพลังพิษแลกกันครับไม่รู้ว่าใครจะขึ้นดีกว่าเอาเหมือนมันจะกันพลังพิษหรือเปล่าตีดิเฮ้ยโอ้โห เมื่อกี้ตีขึ้นไป100,000ค่าสลบนะครับ แล้วก็ damage จาก1 ล้านลดไปไม่ถึง300,000ครับผมประมาณ280,000โอ้ยถือว่าจับสัตว์ได้ดีเว้ยไม่ต้องอัพ damage แล้วตัวนี้จะเป็นสายในการจับสัตว์แล้วก็มันทน พลังของ damage ตัวนี้ได้ด้วยเมื่อกี้ค่าสลบไม่ขึ้นด้วยครับหรือว่าตัวสีแดงนี่ไปทำค่าสลบไม่รู้อ๋อ damage มา70เองนี่ มันเน้นทำค่าสลบอย่างเดียวนี่หว่า ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวอ่ะงั้นเติมเลือดไปเลยเลือดน่าจะ5 ล้านแล้วไหม ทีนี้ full health เลยครับรอบนี้ จัดไปเลือดเต็มแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะ warp กลับบ้าน โอเคไปกลาง map ไปลองดูว่าตัวธรรมดาจับอะไรได้บ้างนะครับสำหรับบัตรมาเทอร์ตัวพิษตัวนี้เอาล่ะทุกคนเรามาถึงแล้วนะครับมายามเย็นพอดี skill พิเศษมีอะไรอีกบ้างมีกด X ครับ อุ้ยกด X พ่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวอ๋อกด X เรียกลูกสมุนในส่วนของแมงมุมตัวจิ๋วครับ โอ้มีสมุนจิ๋วด้วยสุดยอด เอาไป ไปเลยลูกไปเลยโอ้คาโด เดดนอตแม่งพุ่งไปก่อนเพื่อนเลย โอ้โหชิงซีนมาก ถ้าชิงซีนขนาดนี้ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวลุยเดี่ยวอ่ะแกมมามาช่วยหน่อยทีนี้ลองพลังพิษครับผมยิงสาดก้อนกลมไปครับปั๊มโดนครับล่วงเปล่าไม่ล่วงผมว่าไอ้ ถ้ายิงก้อนกลมๆนี่มันทำค่าสลบไม่โหดเท่าไหร่นะเฮ้ยแต่คลิกขวานี่แรงว่ะ คลิกขวาถือว่าแรงครับปุ้มโอ้ ลอยครับดิโพโดคัสกระจายครับผมลองหมูดิหมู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 ปุ้มโดนเข้าไปครับล่วงเลยครับอ๋อสรุปเลยคือการทำค่าสลบนี่คลิกขวา คลิกขวาถือว่าดีมากครับมาจัดไป หมูมึนเลยครับหมูมึนตดเลย ได้อยู่ได้อยู่ใช้จับสัตว์ได้นะครับการคลิกขวา ยิงใยใส่ข้างหน้านู้นโดนป่ะโดนป่ะโดนยากมากเลยสำหรับใยโคตรกระจายแต่ถ้าโดนก็น่าจะล่วงครับตัวนี้ตายเลยว่ะ ถ้าโดนหลายทีนี่คือตายนะครับ ไปต่อไปต่อ แสงมาแล้วแสงจากพระจันทร์เต็มดวงสวยมากนะครับในวันนี้ โอเคทุกคนผมว่าสำหรับบัตรมาเทอร์ตัวนี้ก็จะจบทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับไปพร้อมกับพระจันทร์เต็มดวงเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจเรากันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ